เอามื้อนี้บ่ไปรอไอ้หาซีดเบ็ดอยู่ห้วยอีกบ่
คือปลามันกินไม่ดีแล้วเดี๋ยวรอน้ำมาก่อนจะไปอีก
<laughs> ก็ซั่นไปรอหาเบิ่งปลาอยู่เขื่อนก่อนนะ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา เลาะเบิ่งปลาอยู่เขื่อนห้วยพุ่งคือเก่าแล้วครับพี่น้อง โอ้ น้ำท่วมขึ้นใหม่หญ้าเริ่มเน่าแล้วครับพี่น้องจักสิเป็นสีส้มจังใดเด้อมื้อนี้ แต่เก่าหญ้าเริ่มเน่านี่ ปลาก็สิบ่ค่อยเข้าฝั่งปานใดล่ะครับพี่น้อง ผมว่าสิ มาลองขึ้น จอบเบิ่งอยู่ โขดหินโขดเก่านี่ที่เคยหมานครับพี่น้อง แต่เก่าถ้าแม่นปลานิลมันเข้ามาหน้านี่ ขึ้นไปก็สิแม่น พ้อโลดดอก โมโกก มิดซีรีรอบนี้ มาเดี๋ยวมานั่งขึ้นซ้อมอยู่โขดหินนี่จะเข้ากันครับพี่น้อง เพีย เพียเพิ่นเข้ามาถ้าบ่เข้าถ้าไปถ้าปลาบ่เข้ามาก็จังย้ายไปทางใหม่ ไอ้ น้ำเปลี่ยนสีแล้วครับพี่น้องหญ้าเริ่มเน่า บักลายเข้ามาน้ำตื้นๆนี่ครับพี่น้อง เงียน โดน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 ครับพี่น้องโดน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 โอ้ยขึ้นมาก็เป็นต่ำเลยครับพี่น้องโจโลโจโลเข้ามา อือหือ เดี๋ยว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 ลงไปข้างล่างแล้วครับพี่น้อง น้ำบ่เลิกดอกน้ำบ่เลิกดอก โอ้ย เออเออ มือสิฟุกมือสิฟุกครับพี่น้อง วางผาก่อน นี่ ยางใส่เพิ่นโหลดนี่ โอ้โจโลโจโลเข้ามา ขึ้นมาแล้วมันโมกโกงมาโหลดโจโลโจโลมาจอดตรงนี้พอดีครับพี่น้อง เฮ้ยถ้าเพิ่นบ่จอดนี่ขึ้นผาบ่ทันแท้ เอา ว่ามันตัวบ่ใหญ่ เดี๋ยวเห็นอยู่เทิงก็ยังตัวบ่ใหญ่ โอ้ย เฉียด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  ได้บ่ล่ะเอาคือถึงมาบ่ได้ โอ้ หอยสายกึก ลูกดอกยังปักอยู่อยู่ เฮ้ลูกดอกยังปักอยู่ดินอยู่ นี่มันเข้ามาผีน้ำตื้นๆครับพี่น้อง โอ้ โอ้ยติดยัง โอ้ยเดี๋ยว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  เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่แท้ เดี๋ยวเดี๋ยวปลดลูกดอกก่อนครับพี่น้อง แป๊บนึงเด้อ ปลดลูกดอกมันสิหลุดข้างนี้บ่ โอ้ ลูกดอกก็ปลดบ่ยากดอก ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเด้อจับสายดีก่อน ไปมานี่ พี่ครับพี่น้องตัวนี้ น่าจะประมาณ เกือบเกือบสองโลครับพี่น้องโลกว่าๆน่าจะ โลเจ็ดโลแปดได้แล้วครับพี่น้องโอ้ ถือว่าหมานแล้วครับพี่น้องขึ้นมาก็มันต่ำรวดเดี๋ยวขอเก็บปลาย่างเลาะเบิ่งกันต่อเลยครับพี่น้อง จุดนี้น้ำดำปื้อๆครับพี่น้อง หญ้ามันเพิ่ง เน่าไม่ไหมอยู่ แดดก็แห้งบ่มีบาดนี่ครับพี่น้อง เอาคักอยู่ดอกแต่ปลาเข้ามาก็จักสิเห็นบ่เห็นแล้วครับพี่น้อง มาเดี๋ยวนั่งซ่อมมึงอยู่นี่จักจักข้าวนึงครับพี่น้องถ้าบ่เห็นหยังก็จัง เลาะไปทางใหม่ ปลานิลเข้ามาครับพี่น้อง โดนบ่โดนบ่ว่ามันโดนแล้วครับพี่น้องว่ามันโดนโอ้ย เฝ้าเสาเฝ้าเสามันสิของครับพี่น้อง โอ้ย ว่ามันตัวใหญ่ใส่ได้แล้วครับพี่น้อง เป็นโลครับพี่น้องเป็นโล เฮ้ย โอ้ยเอาขึ้นมาโขกก่อน ไปไปไปลงไปข้างล่างละ โอ้ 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 พี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นโลแท้โอ้ยผมว่ามันไอ้หญ้าเริ่มเริ่มเน่าเลยปลานิ่นสิพวกเขาโมแมนเด้อยังเขาอยู่ครับพี่น้องไปไปไป ได้ตัวแล้วก็ไปล่อเพิ่งหมูไม้ครับพี่น้อง ปลามันบ่เขาดอกมันถือกินกัน ไม้เข้านี่ ไปโอ้ตื่นเต้นเลยครับพี่น้องไปลุยกันต่อครับพี่น้อง ฝนย่อยมาแล้วบาดนี้ครับพี่น้อง ผมว่าสิขึ้น ซ่อมเมืองอยู่หานนี้ ฝนตกเศร้าบ่ล่ะ ซ้อมมึงฝนก่อนล่ะครับพี่น้อง ซ้อมมึงว่าฝนสิเอียนบ่ ถ้าฝนบ่เอียนก็แม่นสิได้ เมื่อเลยล่ะ หน้านี่เป็นได้ปลาเข้าอยู่ครับพี่น้อง มาเดี๋ยวนั่งซ้อมมึงจะเข้ากันครับพี่น้องแต่ฝนบ่เอียนก็กลับเลย เบิ่งอาการแล้วบ่คือดอกครับพี่น้อง ไม้นี่เพราะว่าพอฝนลิ้นแล้วไอ้ขี้เงียมันไหลมาปิดหน้าน้ำครับพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นปลาแบบนี้พี่น้อง ได้ยินเสียงฝน <laughs> บ้าบ้ามาแล้ว หมานสองตัวซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ ไป กลับเลยครับพี่น้องมื้อหลัง จังมาซ้อมเบิ่งใหม่ไม้นี่ไป มาฮอดบ้านแล้วบ่มีฝนจักเม็ดครับพี่น้อง
เอ้าทำไมได้เปียกมา
<laughs> ฝนทำแล้วอยู่เขื่อนฝนตกบักแห้งนึงเอา
ได้อะไรมา
ได้ ได้ปลานิลกับบักลายมา ปลานิลว่าสิเฮ็ดอันกินไหม
ทำอะไร
ไอ้ต้ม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 ยำบ่ต้มไอ้ ต้มหัวปลาไหมต้มยำต้มยำหัวปลา
ว้าวต้มยำเลยเหรอตัวเบลุ่มเลยเนาะ
เออต้มต้มรู้แล้ว <laughs> ตัวใหญ่เลย
โอ้ยแต่ปลาโดเสร็จคอยเด้อ
เออปลาโดเฮ็ดส้มรสต้มแต่หัวมันก็ได้ตัดหัวมันต้มส้มไหม
เออเออหัวกับท้องนะถ้างั้นอะ
เป็นได้แซ่บ เออคิดอยากเออจัดไปจัดไปเดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงนำกันก่อนครับพี่น้องจักข้าว ตอนนี้แม่บ้านผมกำลังปรุง ปรุงอิหยังก็ปรุงน้ำต้มยำครับพี่น้อง ไปจักมันหยังตัวเป็นหยังเนี่ยเด้อนี่
เอาลงไปที่ป่า
ปลาเอาลงเลยตัว ปลาดิเอาแต่หัวครับพี่น้องนี่เอาแต่หัวกับพุงมันวะ
อืม
<laughs> ตัวเอาไว้ ตัวเอาไว้เฮ็ดส้มกับปลาโด <laughs> นี่เบ้ยเบิ่งครับพี่น้อง
อุ้ย
เครื่องเพิ่น
หัวยังไม่ทันหมดเลยเต็มแล้ว
ใส่เต็มๆโอ้หม้อเขาก็ใหญ่โพดหม้อเพิ่นก็ได้ อืม หม้อไอ้หม้อใหญ่กว่านี้มันสิบ่แซ่บมันซั่น
นี่พุง
<laughs> ต้องเอาหม้อประมาณนี้มันจังสิแซ่บพุ่นน่ะเบ้ยเต็มหม้ออันยัด จังได๋ล่ะบาดนี้หืม จังไดต่อบาดนี้
ใส่พริกเผา
ใส่พริกเผาอันนี้บ่พริกเผาเบ้
อืม
ย สูตรต้มยำน้ำข้นครับพี่น้อง
ช้อนหนึ่งนะ
จัดไปโลดแล้วแต่ผู้เฮ็ดแหละ อันนี้สูตรมั่วๆลงไปโลดนี่ใส่พร้อมกันเทีเดียว นมกับเต้าทีเดียวเลยบ่
อืม
แม่นบ่เนาะบาดนี้หัวหน้า
เดี๋ยวมันก็ไปฟดอยู่ในหม้อ
เออเดี๋ยวมันก็ผสมกันอยู่ในหั่นเองแล้วเนาะ
อืม
อืมเอาจัดลงไป นี่ ใส่นมข้นลงไป พริกเผา
ไปอีกอันหนึ่ง
เบ้ย พริกเผาแล้วก็บอกพริกนี่พร้อม พริกทอดครับพี่น้องนี่เอาใส่ลงไป ต้นหอมดิ ไว้ใส่ท้ายบ่เฮือสิเอาลงจักหน่อย
เอาลงสักหน่อยหนึ่ง
เนาะ
พอให้ได้มีกลิ่น
<laughs> จัดลงไป อันใดสิคักจัดลงไป บื้ยบึ้งโลดบาดนี้ครับพี่น้องเนาะ พอฟดมันก็สิแตกเองบ่ไอ้พริกเผานะ
อืม
พอน้ำฟดมันก็สิแตกเอง
เดี๋ยวมันก็คนเอง
เออ <laughs> เอาปิดฝาหม้อบาดนี้แม่นบ่
อืม
ปิดฝาหม้อทาน้ำเดือด
รอกิน
วู้ ไฟหมดแล้วนะสิสุกเรียบร้อยแล้วล่ะครับพี่น้องสีก็เปลี่ยนแล้ว ซิมึงเนี่ย ซิมึงแล้วยัง
อู้ร้อน
พอดีป่ะ
อืมพอดีละ
พอดีเราก็จัดมา เอ้ย
ใส่ละตอนปลา
หัวปลาก็สิเปื่อยพอดีแล้วเนาะปลานี่บื้ยเบิ่งแต่สีนี่ก็ฮู้แล้วว่าเปื่อยเป็นเปื่อย
เออเออ
พี่นะอุ้ย
อุ้ยเต็มถ้วยแล้วอ่ะ
โอ้สีงามขนาดเด้อครับพี่น้องเนี่ยพี่
ใส่เนาะอุ้ยอันนี้อันนี้พุง
ต้มยำน้ำข้นนี่ เอาบักพริก
พุงมันพุงมันเอ้ยพุง
ขึ้นโอ้ยพุงพุงย่อยแล้ว <laughs> อันนี้เขาเอิ้นพุงย่อยนี่
<laughs>
เฮ้ย เอาบักพริกให้น้ำเนี่ย
ใส่ละ
เอายังอีก
พอแล้วเหรอคนละชิ้นเหรอ
ถ้วย เฮ้ยซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดดอกโอ้ยเอาไปเอาไว้น้ำแหน่บักพริกเอาไป กินยามเช้าน้ำแหน่ เออ เอาอีกจักตอนนึงเนี่ย มาเบ้ยพาพาจักส่วนนี่ไอ้หัวปลานิลนี่
สี่
เออได้สั่งว่าจักโล
โลเจ็ด
โลเจ็ดขีด
อืม
ป๊าดเกือบไปเกือบพอสองโลแล้วครับพี่น้องปลานิลตัวนี้ นี่นะมือเอาเลยบ่เอาเอาอีกแน่น้ำ <laughs> เอาล้นถ้วยแล้วไปยังน้ำ เบ้ยมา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 จัดมาบัดนี้ โอเคจาน พอได้เลี้ยวขั้นตอนนี้บ่
เอามะนาวไง
<laughs> เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้องเบ้ยบีบเบิ่งนาวใส่มาสั่น
อืม
แล้วก็อีหยังห้อยหอมพร้อม
อืม
ห้อยต้นหอมผักชี
เอาอีกเอาอีกเอาอีกตอนหนึ่ง
เออหอมใบเลื่อย แล้วก็โป้ยใส่หลายแล้วมันสิ สมได้อหัวหน้า มาบาดนี้ พร้อมแล้วบ่
อืม
<laughs> เบิ่งเพิ่นนะเอา
กินได้
กินได้ มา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 ครับพี่น้องบาดนี้ แซ่บๆน้ำกันแซ่บๆน้ำกัน ต้มยำ ต้มยำ เออต้มยำปลานิ่นครับพี่น้อง อืมโอ้ติบเข่า เดี๋ยว
มะนาวทั่วยังล่ะ
ทั่วแล้วละเอานี่
เปรี้ยวเป็นหย่อมๆ
มาแบบนี้ เอาเข่าแบ่งพุละปัน <laughs> ลุยก่อนเลยนี่ จำเจียวก่อนเลยขาดบ่ได้ครับพี่น้องเจียวนี่
อืม ใส่พริกให้ขนาดนี้ยังมัดแจ่วอีกเหรอ
อืมขาดบ่ได้
อืม
อืมขอชิมก่อนเลยเด้อ
อืมใส่มะนาวไปแล้วอร่อย
โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง
แม่งอ่ะ
แม่งใหม่ไร
อืม
แม่งใหม่แม่งน้อยๆนะ มนลงถ้วยไปแล้วนี่ ลงไง ต้มยำไปแล้วโอ้เหตุการณ์ครับพี่น้องแซ่บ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 
เอาไข่ปลา
ผมมีคำบรรยายอย่างนี้มันแม่งอยู่บ่นี่บ่แม่น พี่ อืม อืม
เอาพุงกันเด้อ
เอามา
นี่
หัว
นี่นี่พุงอันนี้ก็พุง
นี่ขอชิมกินหัวก่อนเลยครับอืม กินอยี่ถ้วยเดี๋ยวเพิ่งจับ
เอ้าตักให้แล้วนี่
ถ้วยเลยบอกมาสนะ
อ่ะ
อีกินกับพริกเผา อือหือ อืม เด็ด
อืมกลัวลวกปาก
อ่อนนะ
<laughs> ควันมันขึ้นกำลังจะเข้าปาก
เรื่องหมูพริกเผาเรื่องหมูพริกถ้วยเอาคักคักไปเลย อืม สดน้ำไปก่อนนะชั่วโมงนี้ฮ้อน โอ้คักอีหลีครับพี่น้องสุดยอด โอ้ยมึงตี อืม
คิดฮอดเผากินเหมือนกันได้ล่ะ
อืมนี่ยังก่อน
ไม่ได้เผากินนานแล้ว
ของเขากินป่ะ
อืม
ลองกินครับตำหุ่ง
อืม
ฮะรอบหน้าก่อน เผามันต้องตัวหน่อยเนาะ <laughs> เป็นไงหลายมัน
อืม มันบ่แซ่บ <laughs>
มันบ่แซ่บคือจังตัวน้อย อืม ตัวน้อยประมาณสี่ห้าขีดกำลังดี โอ้ ผู้ใดเฮ็ดคือแซ่บแต่ว่า อืม หัวปลามันดีขนาดครับพี่น้อง อืม
ไม่ใช่มันนมข้นเหรอ
จักแม่นหยังตัวแม่นหยังล่ะ <laughs> เครื่องเพิ่นใส่เต็มพิกัด แซ่บแซ่บแซ่บ ปลามันสดพร้อมเลยเนาะ
เนื้อปลาหวานจ้วเลย
อืม
หวานเด้งด้วย
ว้า มันแซ่บย้อนปลามันสดพร้อม อืม
นี่เผลอกลืนก้างไปแล้วอ่ะ
บ่ติดคอก็ถือว่าผ่าน อืม ไปฮอดลำไส้จังว่ากัน สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ติดใจเลยรสชาตินี่ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้บ่เฮ็ดรอบหน้าบ่คือเก่าเลยนี่ อืม รสชาติเปลี่ยนกุหลาบ อืม อืม สุดยอด <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปด้วยครับผมไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้อง เด็ดสมคำล่ำลือ แป๊บเดียวเข้าเบิดได้ป่ะเอา เอา แดงว่าแซ่บ แซ่บดี
อ้าลวกปาก